กราบอนุโมทนาบุญทุกๆบุญ นามนั้นคือกันชสิทธิ์ศุภอุชุกร
ผู้มีส่วนสำคัญยังงานพระพุทธศาสนาให้สำเร็จโชติช่วงสว่างสวัยรับภารกิจจากแดนดุสิตาด้วยใจมุ่งมั่นจะฝ่าฟันถึงวันมีชัย
แม้สุขสบายเพียงใดในสวงสวรรค์แต่หน้าที่นั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งไหน และพบเทวาลงมาไม่มีอะไรทุกยากเพียงใดไม่หวั่นไหวสร้างบารมี
ด้วยปณิธานหานกล้าพร้อมยอมพลีทุกอย่างก้าวนี้ไกลเกินกว่าจักรวาลพบปันนั้นหัวมหันต์อันกว้างใหญ่จะก้าวไปดังตะวันที่ชายชานมาน
กันชสิทธิ์ศุภอุชุ กรผู้นำทางสว่างสวัย กันชสิทธิ์ศุภอุชุกรคุณรบพระนิพพาน
จะตามติดมหาปูชนียาจารย์กว่าหมู่มารมอดมวยมาลายไป ผู้มีส่วนสำคัญยังงานพระพุทธศาสนาให้สำเร็จโชติช่วงสว่างสวัยรับภารกิจจากแดนดุสิตาด้วยใจมุ่งมั่นจะฝ่าฟันถึงวันมีชัย
แม้สุขสบายเพียงใดในสวงสวรรค์แต่หน้าที่นั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งไหน และพบเทวาลงมาไม่มีอะไรทุกยากเพียงใดไม่หวั่นไหวสร้างบารมี
ด้วยปณิธานหานกล้าพร้อมยอมพลีทุกอย่างก้าวนี้ไกลเกินกว่าจักรวาลพบปันนั้นหัวมหันต์อันกว้างใหญ่จะก้าวไปดังตะวันที่ชายชานบารมี
กันชสิทธิ์ศุภอุชุ กรผู้นำทางสว่างสวัย กันชสิทธิ์ศุภอุชุกรคุณรบพระนิพพาน
จะตามติดมหาปูชนียาจารย์กว่าหมู่มารมอดมวยมาลายไปไป จะตามติดมหาปูชนียาจารย์กว่าหมู่มารมอดมวยมาลายไป
อนุโมทนาบุญทุกๆบุญ นามนั้นคือกันชสิทธิ์ศุภอุชุกร
ผู้มีส่วนสำคัญยังงานพระพุทธศาสนาให้สำเร็จโชติช่วงสว่างสวัยรับภารกิจจากแดนดุสิตาด้วยใจมุ่งมั่นจะฝ่าฟันถึงวันมีชัย
บัดนี้ วันเวลาได้เวียนมาบรรจบครบรอบปี และกำลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งเป็นศักราชแห่งความสว่างไสว หลวงพ่อขออำนวยพรปีใหม่ ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ภายนอก และอริยทรัพย์ภายใน คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังใจ ให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ให้หน้าที่การงานบรรลุเป้าหมาย ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้ลูกทุกคน จงสมหวังดังใจทุกประการเทอญ